พระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า สมเด็จสังฆราชแพรพิมพ์ผอม รุ่นสุดท้ายหายาก พระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดีของนักสะสมว่า เป็นการเทพระกริ่งครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระสังฆราชแพร พระกริ่งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รุ่นนี้ จำนวนสร้างไว้ทั้งหมดมี สี่ร้อยหกสิบสี่ องค์ ส่วนเนื้อของพระเป็นเนื้อสำริดจะแก่เงินผิวกลับดำสนิท สร้างในสมัยทรงสมณศักดิ์เป็นที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ เมื่อวันเพ็ญปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง พระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า เด่นด้านพุทธคุณ เมตตามหานิยม และโภคทรัพย์ครบสมบูรณ์ทุกเรื่องตามแรงอธิษฐานของผู้บูชา โดยเจ้าคุณศรีหรือพระมงคลราชมุนีวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยเจ้าคุณศรีหรือพระมงคลราชมุนีวัดสุทัศน์เทพวราราม พระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ผอม ซึ่งจัดสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นศิษย์เอกของสมเด็จพระสังฆราชแพร เจ้าตำรับการสร้างพระกริ่งอันโด่งดัง และเป็นที่นิยมและหวงแหนสำหรับนักสะสมพระเครื่องของไทย จำนวนการสร้าง เก้าสิบเจ็ด องค์ บรรจุกริ่งในตัวสองรู โดยใช้แม่พิมพ์ของพระกริ่งพิมพ์ผอมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ขนาดจะเล็กกว่า โดยพิมพ์ปี เจ็ดสิบเก้า เนื้อจะแก่เงินมากกว่า เสน่ห์ของพระกริ่งวัดสุทัศน์ประการหนึ่งคือ ด้วยโลหะที่เป็นนวโลหะ เมื่อนำมาบูชา ผิวของพระเมื่อสัมผัสเหงื่อก็จะกลับดำ ถ้าเรานำมาขัดผิว ก็เปลี่ยนเป็นอมขาวกลับมาแดง และเปลี่ยนเป็นดำอีกครั้ง ซึ่งมาจากสูตรผสมนวโลหะนั่นเอง มูลเหตุการสร้างพระกริ่งวัดสุทัศน์นั้น เนื่องจากเมื่อครั้งที่สมเด็จพระวรรณรัตน์แดง พระอุปชาอาพาธเป็นอหิวาตกโรค สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ซึ่งเป็นพระอุปชาของพระองค์ ทรงเคยรักษาผู้ป่วยเป็นอหิวาตกโรคให้หายได้ ด้วยการอาราธนาพระกริ่งลงในน้ำ ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ แล้วโปรดให้น้ำนั้นแก่ผู้ป่วยดื่ม ปรากฏว่าหายอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วก็อาราธนาพระกริ่งลงในน้ำ ทำน้ำพระพุทธมนต์ประทานแก่สมเด็จพระวรรณรัตน์แดง เมื่อท่านฉันน้ำพระพุทธมนต์นั้นแล้ว ก็บรรเทาหายอาพาธเป็นปกติ สมเด็จพระสังฆราชแพรติสัทเทโว วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้ทอดพระเนตรเห็นคุณวิเศษน่าอัศจรรย์ของพระกริ่งในขณะนั้นแล้ว จึงเกิดความสนพระทัย และทรงเริ่มศึกษาค้นคว้าตำราที่จะสร้างพระกริ่งเรื่อยมา จนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการสร้าง ทรงถอดการสร้างมาถึงลูกศิษย์เอกของท่าน คือเจ้าคุณศรีนั่นเอง ตำนานความเป็นมาของพระกริ่งและพระชัยวัฒน์ของสมเด็จพระสังฆราชแพร ซึ่งนายนิรันดร์แดงวิจิตรหรืออดีตพระครูวินัยกรโสพล เป็นผู้เขียนกล่าวว่า ตำนานพระกริ่งและพระชัยวัฒน์คำว่ากริ่งนี้ หมายความว่ากระไร สมเด็จนั้นกรณี คือสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทโว เคยรับสั่งเสมอว่าคำว่ากริ่งนี้มาจากคำถามที่ว่า กิงกุสโล คือเมื่อพระโยคาวจรบำเพ็ญสมณธรรม มีจิตผ่านกุศลธรรมทั้งปวงเป็นลำดับไปแล้ว ถึงขั้นสุดท้ายจิตเสวยอุเบกขาเวทนา ปุญญาภิสังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดี ได้แก่กุศลเจตนา เปลี่ยนเป็นอเนนชา คือสภาพที่ปรุงแต่งภพอันมั่นคง ไม่หวั่นไหว ได้แก่ภาวะจิตที่มั่นคงแน่แน่วด้วยสมาธิของจตุทฌาน คือฌานที่สี่ เป็นเหตุให้พระโยคาวจรเอะใจขึ้นว่า กิงกุสโลนี้เป็นกุศลอะไร เพราะเป็นธรรมที่เกิดขึ้นแปลกประหลาด ไม่เหมือนกับกุศลอื่นที่ผ่านมา ดังนั้นคำว่ากิงกุสโลจึงเป็นชื่อของอเนนชา คือ นิพพุติ แปลว่าดับสนิท คือหมายถึงพระนิพพานนั่นเอง ชี้ตำหนิพระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า สมเด็จสังฆราชแพรพิมพ์ผอม พระกริ่ง เจ็ดสิบเก้า สมเด็จสังฆราชแพรพิมพ์ผอมเป็นพระพิมพ์แต่งเก่า จำใบหน้าให้แม่น คุณพิมพ์พระต้องถูก มีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะที่ช่วงใบหน้าและหัวไหล่ ด้านหลังจะเห็นพระศกตอกเป็นเม็ดชัดเจน มีรอยงอเก็บตะไบที่มีเนื้อเกินชัดเจน องค์พระมีวรรณะดำ ด้านข้างจะเห็นมีรอยประกบชัดเจน เนื่องจากเป็นพระพิมพ์สองหน้า ประกบพิมพ์หน้าหลังกับคุณเตียน แล้วนำมาเข้าชนวนหล่อ มีการแต่งเก็บตะไบบริเวณที่มีเนื้อเกิน ก้นมีรอยจานเดิม ลักษณะของการจานถ้าเป็นพระวัดสุทัศน์ จานเดิมต้องหงายหน้าพระแล้วจานเท่านั้น การหล่อกริ่ง พระยุคแรกจะหล่อกริ่งแล้วใช้ฝาปะก้นโดยการบัดกรีปิด